น้องอลิสครับอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นนักร้อง
เฮ้ยแล้วมายิงปืนล่ะ
อ่ะไม่ยุ่งละ
น้องคนนี้นะครับดูแล้วก็ดูมีความสามารถฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูดีแล้วก็เขาอาจจะเป็นนักกีฬาก็ได้
ครับ ถูกต้องครับผม
ดูจากการยิงแล้วเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็นคนที่ดีงามมากนะครับเราควรจะส่งเสริมเขานะครับผม
โอ้ ครับ อย่าไปพูดจาอะไรไม่ดีกับน้องเขานะครับผมฟังเสียงน้องเขาดีๆนะครับ
ถ้าเขายิงปืนแม่นขนาดนี้นะฮะหนึ่งคือเป็นคนสวยนะฮะสองคือเสียงดี
เออ
ถึงขั้นเพราะมาก
นี่
ยังไงคนนี้เก็บเอาไว้ featuring ด้วยเถอะฮะแล้วไม่ใช่แค่ร้องเพราะนะโคตรที่จะเพราะแล้วคุณเขาดูแบบโคตรที่จะสวยเลยฮะแต่แม่คุณนางฟ้านางสวรรค์
เพราะนะเพราะนะ
เพราะฮะ
จียอนครับ
จียอนว่าเขาร้องเพราะเหมือนกันค่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เขาสวย วันนี้แบบสวยมากๆอะค่ะ
ถ้าเขาไม่ได้ยิงปืนหน้าตาหน้าตาเป็นไง
ตอแหล
ใช่เขายิงปืน
ไม่ใช่เขามีปืนแล้วยิงปืนแล้ว
ยิงปืนแล้วยิงปืนแล้ว
ยิงปืนแล้วสวยมากๆค่ะร้องเพราะ
เออ
พี่โยง
พี่โยงเชิญครับ
เพราะมากครับ
พี่จะไปกับเขาด้วย
โยกเอาด้วยเพราะมากนะ
เพราะชัวร์ครับ
เพราะชัวร์
ชัวร์นักร้องปริศนาหมายเลขห้าผมขอฟังเสียงคุณ
พี่โย่งคะรู้สึกเหมือนโดนยิงเข้ามากลางใจเลยค่ะ
โดนอีกแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยสิงแล้วว่าเป็นการสิงแล้ว
ยิ้มย้อนด้วยอ่ะ
เพราะเพราะแน่นอน
ก็ไม่ได้แย่เลยถ้าพี่โย่งจะเอามา featuring ด้วยเพราะฮะ
หมายเลขห้าเพี้ยนค่ะ
ผมเห็นด้วยเลยครับผมเชื่อคุณอ้วนครับผมว่าเพี้ยนครับ
เพี้ยนนะครับ
You just gonna die and let you just gonna die and let me shine just on the night like the fourth of July. 'Cause baby you're a firework.
Come and show 'em what you want. Make 'em go, oh, oh, oh. I'll be shooting for the sky. Baby, you're a firework. Come and let your color burn. Make 'em go, oh, oh, oh. You're gonna leave the money, oh, oh, oh. Make 'em go, oh, oh, oh. You're gonna leave the money, oh, oh, oh. ไม่ต้องการได้ยินเสียงคำปลอบใจ ในวันที่เธอได้มาทิ้งตัวฉันไป ยังจดจำเอาไว้ และตอนนี้ก็ยังพยายามจะซึมซับมันเอาไว้ ยังพยายามจะหล่อเลี้ยงความเสียใจ ให้เป็นอยู่อย่างนี้ เรื่อยไป เมื่อรักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคนชีวิตเธอต้องทนอยู่กับความเสียใจ จะซ้ำไม่ยิ่งร้องไห้อยากรู้ว่าบาดแผลมันจะเจ็บแค่ไหน ยินดีให้ความรักมันตายยินดีชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บช้ำจะปล่อยให้มันตอกย้ำให้น้ำตามันไหลอยู่ตลอดเวลาชีวิตที่ไม่มีหวังจะขอลองดูสักครั้งที่สุดมันจะทุกข์ทนมากสักเท่าไร ที่อยู่กับความเสียใจ ให้ลึกลงไปถึงตาย Yeah, yeah. ก็ยังพยายามจะซึมซับมันเอาไว้ ยังพยายามจะหล่อเลี้ยงความเสียใจ ให้เจ็บขึ้นกว่านี้ เรื่อยไป เมื่อรักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคนชีวิตจะต้องทนอยู่กับความเสียใจ จะซ้ำไม่ยิ่งร้องไห้อยากรู้ว่าบาดแผลมันจะเจ็บแค่ไหน ยินดีให้ความรักมันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยให้มันเจ็บช้ำจะปล่อยให้มันตอกย้ำให้น้ำตามันไหลอยู่ตลอดเวลาชีวิตที่ไม่มีหวังจะขอลองดูสักครั้งที่สุดมันจะทุกข์ทนมากสักเท่าไร ที่อยู่กับความเสียใจ ให้ลึกลงไปถึง เมื่อรักฉันต้องมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคนชีวิตที่ต้องทนอยู่กับความเสียใจ จะซ้ำไม่ยิ่งร้องไห้อยากรู้ว่าบาดแผ มันจะเจ็บแค่ไหน ยินดีความรักมันตายยินดีให้ชีวิตต้องพังทลายจะปล่อยมันเจ็บช้ำจะปล่อยมันตอกย้ำให้น้ำตามันไหลอยู่ตลอดเวลาชีวิตที่ไม่มีหวังจะขอลองดูสักครั้งที่สุดแม้จะทุกข์ทนมากสักเท่าไร จะอยู่กับความเสียใจ แค่นี้ฉันคงไม่ตาย ก็เคยเห็นใครบางคนมีน้ำตาคุกเข่า เมื่อความรักที่จริงจังพังทลายเขาดูอ่อนแอและฉันน่าอายจะร้องไปเพื่ออะไร ก็เคยนึกว่าเราเองอยู่เหนือใครคนอื่นก็เคยคิดว่าใจเราจะทนไว้จนวันที่เธอได้พบใครใหม่ วันที่เธอมาทิ้งกันเพียงแค่สายตาของเธอจงมองฉันยิ่งช้ำใจ อย่าได้ไหมโปรดจงหันไปจากฉันก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจ หมดแรงจะก้าวไป ทำอย่างไรเมื่อไรเธอยังดี เมื่อเธอมาจากฉันไป อาจจะรู้ว่าสายไปว่ารักเธอเท่าไร เมื่อเจ็บช้ำจนน้ำตารินออกมาไม่อยากอ่อนแอแต่ว่ากลางใจ มันเหมือนใครมาทิ่มแทงยิ่งมีสายตาของเธอจงมองฉันยิ่งช้ำใจ อย่าได้ไหมโปรดจงหันไปจากฉัน ในตอนนี้ก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจ หมดแรงจะก้าวไปทำอย่างไรเมื่อไรเธอยังดีอยากจะขอเธอสักครั้ง อย่ามองฉันในตอนนี้ ภาพที่เห็นมันอาจดูไม่ดีคนอ่อนแอที่ตรงนี้ยังคงร้องไห้ไม่อยู่สักทีเมื่อเธอมาจากฉันไป ก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจ หมดแรงที่ก้าวไป ทำอย่างไรเมื่อไรเธออย่างนี้อยากจะขอเธอสักครั้ง อย่ามองฉันในตอนนี้ ภาพที่เห็นมันอาจดูไม่ดีคนอ่อนแอที่ตรงนี้ยังคงร้องไห้ไม่หยุดสักทีเมื่อเธอมาจากฉันไป ก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลม หายใจ ขอเธออย่าจากฉันไป
ก่อนเลยนะคะสองคนข้างละสอง
ข้างละสองคนนะครับพี่อาร์ตมาตรงนี้ครับ
ข้างหน้าทางนี้
ไหน
อาตอนนี้อยู่ข้างหน้าพี่อาร์ตสูงกว่านะฮะ มือคู่ที่หนึ่งนะครับ
ใครใครก่อนใครก่อน
พี่ก่อนพี่ก่อน
เอามือล้วงเข้าไปได้เลยแต่เอามือข้างเดียวนะได้มือข้างเดียวนะอ่ะโอเคพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญครับ ล้วงได้เลยครับสี่คนเลยครับ
ล้วงเอามือเข้าไปเลย
สี่คนเลยครับ
สี่คนเลยเหรอ
สี่คนพร้อมกันเลยครับ
เออเอาจับเลย
สี่คนพร้อมกัน
โอ้ยล้วงพร้อมกันเลย
จับมือนางแบบไม่ใช่จับมือกันเอง
อันนี้มีกันเองเหรอ
เอามือหนู
อ๋อมีหน้าสาก
อย่าเคลียร์กันอย่าเคลียร์กัน
ไม่ได้อีกจับเขาไหนมือเขา
ให้จับ
อ่าพี่โก้จับถูกแล้วนะครับ
พี่โก้เจอยัง
ป๊อกยังจับไม่ถูกนะฮะ
ป๊อกล่างอีกป๊อกล่าง
จับอยู่
shake hand
พี่อาร์ตจับอยู่พี่อาร์ตจับอยู่คิดว่าสัมผัสความรู้สึกกับมือพี่คนนี้แล้วมันเป็นยังไง
ผมรู้สึกว่ามันนุ่ม
นุ่มแต่ว่าเหมือนเพิ่งทาครีมมาเหมือนเพิ่งทาครีมมาใหม่ๆเลยอ่ะ
โอ้คุณป๊อกนี่จับแบบมันมากนะฮะจับรูปจับรูปนะฮะ
เขาเป็นคนที่ดูแลผิวดี
เพ
ราะว่า
เฮ้ยนี่นี่ลูกทั้งแขนเขาเลยเหรอ
ก็คือไม่ก็คือย่นหรืออะไรอย่างเงี้ยน้อยมากน้อยมาก
อันนี้ดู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 จากเล็บแล้วไม่น่าไม่น่าเล็บเขาเป็นคนกลับอ้อยไอ้กลับเป็นคน
อ้อย
กลับกล้วยเล็บกลับกล้วยมันมีเล็บกลับกล้วยกับเล็บกลับอ้อย
คือเล็บยาว
เล็บกลับกล้วยเนี่ยคือจะแบน
แบน
เล็บกลับอ้อยเนี่ยคือจะแบบว่าจะเรียวๆแล้วตรงขึ้นมาอย่างนี้
คนนี้คนนี้จริงๆคนนี้มือสวยนะเนี่ย
มือสวยนะเนี่ย
คนนี้เป็นคนมือสวย
มือสวยสิเป็นคนใช้นิ้ว
ดวงแล้ว ไม่น่ามีผัวนะเนี่ย
ดูใหม่ดูใหม่ น่าจะได้ผัวเป็นหมอดูนี่แหละ
คู่ที่หนึ่ง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ มาเป็นเพื่อนกันทาง Facebook และ ไอ จี ตามนี้เลยนะ เย้